หนิงถูกใจของขวัญจากสามีสำหรับนักแสดงพิธีกรผู้จัดละครคนสวย หนิงปณิตา เมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 42 ปี ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ฉลองวันเกิดเด็กๆภายในครอบครัว วันที่ 13 ธันวาคมก่อนวันเกิดจริงๆ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสนุกสนานของคนในครอบครัว ต่อมาหนิงก็ได้โชว์โมเมนต์หวานที่นานๆทีจะได้เห็นกัน ฉลองครบรอบ 10 ปี ที่ใช้ชีวิตคู่และสร้างครอบครัวกับสามีสุดที่รัก จินจาริน จนมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน อย่างน้องนีดิน งานนี้ทางสามีก็ได้ให้ของขวัญวันเกิดและวันครบรอบ 10 ปี เป็นสร้อยข้อมือเพชรสีเหลือง และล่าสุดหนิงได้เปิดใจ กับทีมข่าวไนน์เอนเตอร์เทนว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาได้จัดปาร์ตี้ฉลองวันครบรอบวันเกิดหนิงกับลูกสาวน้องนีดิน บรรยากาศวันนั้นอบอุ่นมาก วันเกิดปีนี้ก็ไปทำบุญเสริมสิริมงคล และไปกินข้าวกับครอบครัว ซึ่งก็โดนคุณสามีและลูกสาวแกล้ง จนหน้าจุ่มเค้กเละหมดเลยทำเอาเจ้าตัวถึงกับอารมณ์เสีย เพราะจินผลักหัวหนิงลงไปโดนไม้ที่อยู่ในเค้กทิ่มหน้าผากเป็นรอย ก่อนที่เช้าวันต่อมาจะเอาของขวัญมาปลอบใจเป็นสร้อยข้อมือเพชร ซึ่งเป็นเพชรสีเหลืองที่หนิงชอบมาก ราคาครึ่งล้าน ไม่ธรรมดานะเนี่ยสามีเปย์หนักมากวันเกิดและวันครบรอบของหนิง ปีนี้มีแต่อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายเลยทีเดียว แถมหน้าที่การงานตอนนี้ก็คือกำลังไปได้ดีสุดๆ